ดูกันต่อครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า PAT หนึ่งตุลาห้าสี่นะครับ ข้อนี้ ให้พาราโบลามีจุดยอดที่ลบสามลบสอง แล้วก็มันก็ผ่านจุดโฟกัสของไฮเพอร์โบลาตัวนี้ ให้หาสมการไดเรกตริก เดี๋ยวเราจะมาจัดรูปตัวไฮเพอร์โบลารูปนี้ก่อน แล้วก็วาดรูปออกมา แล้วจะไปไล่หาตัวสมการไดเรกตริกกันต่อ ก็อันนี้ครับ แบ่งชุดครับ แบ่งชุดไว้ด้วยกัน x กับ x ไว้ด้วยกัน y กับ y ไว้ด้วยกัน ไม่มี x y ย้ายไปอีกฝั่ง อ่า อันนี้ทำให้หน้า y กำลังสองเป็นหนึ่ง ดึงลบสี่ออก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบวก สี่ y อ่ามันกำลังหนึ่ง แล้วกูจะไปเขียนกำลังสองทำไม กูไม่เข้าใจตัวเองเลยเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ อืมตัวนี้มันไม่มี x กำลังหนึ่งครับ แสดงว่า s มันจะเป็นศูนย์ไป y บวกสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับลบสี่ แจกกำลังสองสมบูรณ์เข้าไปดูปึ๊บ มันจะมีลบสี่ข้างนอก หน้ากำลังสอง สองหน้าหลังหลังกำลังสอง ลบสี่ y กำลังสอง ลบสิบหก y ลบสิบหก มีการลบสิบหกครับ ขวามือก็ต้องลบสิบหกด้วย โอเค ห้า x กำลังสอง ลบสี่ y บวกสองกำลังสอง ขวามือเราได้ลบยี่สิบ ก็คืออย่าลืมว่าขวามือมันต้องเป็นหนึ่งถูกไหมครับ เราก็จะใช้วิธีเอาลบยี่สิบหารตลอด ขวามือจะได้เป็นลบหนึ่ง เอ้ย ขวามือจะได้เป็นหนึ่ง อ่า ก็คือจัดรูปอย่างนี้แหละครับ นะ ขวามือก็ลบยี่สิบหาร อันนี้ห้าไปหาร ห้าไปหารลบยี่สิบก็จะได้เป็นลบ x กำลังสองส่วนสี่ ลบสี่ไปหารลบยี่สิบก็จะได้บวก y บวกสองกำลังสองส่วนห้า ขวามือก็เหลือหนึ่ง สลับตำแหน่งกันนิดนึงครับ มันจะได้ตรงกับฟอร์ม อันนี้ก็คือครูเขียนอย่างนี้นะครับ อันเดียวกัน เท่ากับหนึ่ง อืม เท่ากับหนึ่งอ่ะ โอเค พอเราได้มาแบบนี้ครับ ก็จะต้องไปดูแล้วแหละครับว่ากราฟไฮเปอร์โบลานี้เป็นยังไง หน้าตาแบบนี้เราเรียกว่าไฮเปอร์โบลาตั้งครับ เพราะว่าเครื่องหมายหน้าชุดกำลังสองสมบูรณ์ของ x เนี่ยมันเป็นลบ ตัวนี้คือ a กำลังสอง b กำลังสอง a กำลังสองคือห้า b กำลังสองคือสี่ เขาบอกว่าพาราโบลาที่มีจุดยอดที่ลบสามลบสองเนี่ย มันจะผ่านจุดโฟกัสทั้งสองของไฮเปอร์โบลา เราเราจะต้องไปหา c กำลังสอง เป็นแบบนี้ c กำลังสองเท่ากับเก้า c เราจะออกมาเป็นสาม ได้ค่า c มาเรียบร้อย นะได้ค่า c มาเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาวาดกราฟไฮเปอร์โบลานิดนึงครับ ครูก็จัดเลย ชึบ จึบ จุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลารูปนี้จะอยู่ที่ศูนย์กับลบสอง ศูนย์ลบสองตัวนี้ถูกไหมครับ y บวกสองเวลาเอามาเขียนค่า k ก็จะเป็นลบเครื่องหมายจะตรงข้าม ศูนย์ลบสอง อยู่แถวๆนี้ อันนี้คือจุดศูนย์กลางของเจ้าไฮเปอร์โบลา พอเรารู้ว่าจุดศูนย์กลางเป็นแบบนี้ <coughs> จุดศูนย์กลางเป็นแบบนี้ครับ พอจุดศูนย์กลางเป็นแบบนี้เราก็จะไปหาจุดยอดของไฮเปอร์โบลาแล้วก็รู้ครับว่าเป็นไฮเปอร์โบลาแบบตั้ง เป็นไฮเปอร์โบลาแบบตั้ง a กำลังสองคือห้า a คือ root ห้า root ห้าก็สองกว่าๆครับทิ้งต่างไว้แถวๆนี้สองกว่าๆก็จะมาอยู่ตรงนี้ มาแล้วครับ ไฮเปอร์โบลาที่พูดถึงคือรูปนี้ วาง อืม โอ้ยอะไรเนี่ย อืม เอ้าอะไรอีก เอ๊ะมันเป็นอะไรฮะโปรแกรมพวกนี้ครูระเบื่อมากเลยเนี่ย อ่ะโอเค เราได้ไฮเปอร์โบลามาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะไปหาจุดโฟกัส จุดโฟกัสของเจ้าไฮเปอร์นะ อ่า จุดโฟกัสจะอยู่ประมาณตำแหน่งตรงนี้ เอฟ หนึ่ง เอ้ยใช่ไหมครับเดี๋ยวนะครูดูนิดนึง up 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 ฟึบอืม อ่ะโอเคครับเป็นแบบนี้ จุดโฟกัส เอฟ หนึ่ง จากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับมันคือระยะ สี่ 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 เช่นกัน จุดศูนย์กลางจุดโฟกัสจุดโฟกัส อ่ะโอเคครับอันนี้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง จะอยู่ประมาณนี้ ระยะตรงนี้มันคือห้า ตรงนี้ก็คือห้าด้วยเช่นกัน จุดศูนย์กลางคือ จุดศูนย์กลางก็คือศูนย์ลบสอง จุดโฟกัสมันขยับลงมาสามหน่วยเอ้ยโทษทีสาม สาม สี่เป็นสามไม่ใช่ห้า ขยับลงมาสามขยับขึ้นสาม จากตรงนี้ครับ y เป็นลบสองขยับลงมาสามหน่วย โฟกัสตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์ลบห้า ตรงนี้ศูนย์ลบสองขยับขึ้นไปสามหน่วย ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง เพราะว่าหนึ่งถึงลบสองมันจะยาวสามหน่วย ลบสองถึงลบห้าก็ยาวอีกสามหน่วยเช่นกัน ไปแล้วครับ เขาบอกคราวนี้จงหาสมการไดเรกตริกของพาราโบลา พาราโบลามีจุดยอดอยู่ที่ลบสามลบสอง ลบสามลบสองอยู่ประมาณตรงนี้ อ่า มีจุดยอดอยู่ที่ลบสามลบสอง แสดงว่าการที่พาราโบลารูปนี้ครับ มันจะไปผ่านจุดโฟกัสของเจ้าของเจ้าอะไรนะ ของเจ้า hyper ได้เนี่ย มันจะต้องเป็นพาราโบลาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวครูใส่จุดศูนย์กลางขึ้นไปข้างบน จุดศูนย์กลางตรงนี้คือศูนย์ลบสอง จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เอาสีอะไรดี ขอเป็นสีเขียวเหนียวซับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า อันนี้คือผ่านจุดโฟกัส จึ๊บ จึ๊บ อันนี้จุดยอด อ่า โอเค เขียนลงไป จุดยอดตรงนี้ก็คือลบสาม ลบสาม ลบสอง แล้วเราก็จะได้สมการพาราโบลา P ก็คือพาราโบลานะครับ เป็นพาราโบลาแบบเปิดซ้ายเปิดขวา เปิดขวาเนี่ย แกนที่ขนานแกน x เป็นแกนพาราโบลา Standard form มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ c มันจะมากกว่าศูนย์เพราะว่าเปิดขวา จุดยอดดูแล้วครับ k คือลบสองลบลบก็เป็นบวก c ยังไม่รู้ อ่า s เป็นลบสามลบลบก็เป็นบวกสาม เนื่องจากว่าจุดศูนย์หนึ่งอยู่บน P P ก็คือพาราโบลา พอมันจุดศูนย์หนึ่งอยู่บนพาราโบลา เพราะฉะนั้นเราก็เอาศูนย์ไปแทนที่ x เอาหนึ่งไปแทนที่ y เก้า เท่ากับ สี่ ซี คูณกับสาม สี่ ซี ก็คือเก้าส่วนสามเท่ากับสาม พอเป็นแบบนี้เราก็จะได้สมการพาราโบลาออกมา move move ขึ้นไปด้านบนคราวนี้นะ อ่า สมการพาราโบลาคือเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร สมการพาราโบลาคือ y บวกสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สี่ ซี สี่ ซี เราคือสาม อันนี้เป็น x บวกสามอืม ขยับมาหน่อย อ่า โอเคครับ อืม อืม อันนี้คือสมการพาราโบลาของเรา อ่าโอเค คราวนี้มาดูครับ สิ่งที่เขาถามก็คือสมการเส้นไดเรกตริก สมการเส้นไดเรกตริกมันจะต้องเป็นเส้นตัวนี้ มันต้องลากมาตั้งฉากกับแกน แกนพาราโบลา ตรงนี้ เส้นนี้ โดยที่มันจะต้องห่างจากไดเรกตริกเท่ากับจากจุดยอดไปยังโฟกัส เรารู้แล้วว่า c ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ สี่ c เท่ากับสาม c มันจะเป็นหนึ่งส่วนสิบสอง อันเนี้ยหนึ่งส่วนสิบสอง จากตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบสองด้วย เส้นไดเรกตริกเส้นนี้มันไปตัดแกน x x เท่ากับ จากตรงนี้ถึงลบสามครับ มันก็จะยาวอยู่ที่นี่ ลบสามแล้วก็ลบหนึ่งส่วนสิบสอง ไปด้านซ้ายค่ามันจะติดลบ แล้วก็เอาลบสามลบหนึ่งส่วนสิบสอง ออกมาเป็นครับเท่าไหร่เอ่ย ลบสามสิบเจ็ดส่วนสิบสอง อืมไม่เห็นมีช้อยเลยเดี๋ยว ผิดตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อครูอันนี้ผิดสิครับ สี่ ซี เป็นสาม C ต้องเป็นสามส่วนสี่ อืม อะไรเนี่ยครู สามส่วนสี่ ก็แสดงว่าขยับไปตรงนั้นนะครับสามส่วนสี่หน่วยเราก็เอา ลบสามเนี่ยลบด้วยสามส่วนสี่ ออกมาเท่ากับลบสิบห้าส่วนสี่ สรุปได้ว่า x เนี่ยมันเท่ากับลบสิบห้าส่วนสี่ ตบสี่ขึ้นไปคูณ x ก็จะเป็น สี่ x เท่ากับ ลบสิบห้า แล้วเราก็ย้ายมาไว้ด้วยกันครับกลายเป็น สี่ x บวกสิบห้าเท่ากับศูนย์ สี่ x บวกสิบห้าเท่ากับศูนย์คำตอบเราก็มาเป็นช้อยข้อ ช้อยข้อสี่ครับนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อ นะครับเป็นอันเรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อสังเกตดีๆครับโจทย์แนวนี้ สังเกตดีๆแล้วก็จะทำได้ง่าย ครูก็นี่แหละครับมีข้อเสียที่ครูดู บวกลบชอบผิดไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรครับ อาจจะแก่แล้วครับทุกคนนะ อภัยด้วยโปรดอภัย ไปกันต่อข้อต่อไป